วันนี้GURUCHECKพาเปิดกลุ่มครีมกันแดดทาหน้าสูตรไหนใช้ดี ตอบโจทย์คนหน้าหมองมีริ้วรอยมีฝ้ากระเป็นสิวนะคะ เดี๋ยวพาเช็คในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับกูรูพลอยอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเมาท์มอย favorite ครีมกันแดดประจำปี 2022 กันคุณ วันนี้จัดมาให้ด้วยกันจุกๆ 4 กลุ่มเลย
จะแบ่งเป็น4กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนผิวแพ้ง่าย คนเป็นสิว แล้วก็คนเป็นฝ้า สุดท้ายก็เป็นคนที่อยากลดริ้วรอยเนาะ
เดี๋ยวเริ่มที่กลุ่มแรกกันก่อนคุณก็จะเป็นครีมกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย ผิวแพ้ง่ายที่เรามองว่าเป็น favorite เนี่ยหยิบมา 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นของ biore นะคะ ที่เป็นสูตร Barrier Me สูตรเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นแบบ milk lotion นะ ชื่อเขาก็บอกว่าเป็นน้ำนมเหมือนคุณแบบค่อนข้างจะเบาสบายผิวมากเลย อันนี้พี่ชอบนะทาแล้วรู้สึกดี ฟิลเตอร์ที่ใช้แค่ 2 ตัวคุณก็คือใช้เป็น Physical Sunscreen นะ ก็คือ zinc oxide กับ titanium dioxide นะคะ เราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าตัว Physical Sunscreen เนี่ยมีความสามารถในการกันรังสี UVA UVB นะคะ หรือว่าสามารถป้องกัน blue light ได้เนาะ ตัว Physical Sunscreen ที่จะกัน blue light ได้ต้องมีขนาดใหญ่หน่อย เขาใส่ตัว shea butter กับวิตามิน E มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทามันจะไม่รู้สึกว่าแห้งวืบไปเลยนะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีไม่มีพาราเบน แต่เป็นสูตรที่มีน้ำหอม เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องน้ำหอมอาจจะต้องมีการ test ก่อนนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะคุณว่าเนื้อเป็นน้ำนมสีขาวเหลวๆเลย แล้วก็เนื้อสัมผัสจะคล้ายแป้งเคลือบผิวนิดๆแต่หมองรู้สึกว่าทาแล้วผิวลื่นดีนะเกลี่ยง่ายนะคะซึมไวหนึ่งเรื่องที่หมองว่าสูตรนี้ดีก็คือเขามีเทคโนโลยีที่ทำหน้าที่มาเป็นฟิล์มเคลือบผิว พอเป็นฟิล์มเคลือบผิวเนี่ยพวกฝุ่น PM 2.5 มันก็เกาะที่ผิวได้ลำบาก อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นสูตรที่อ่อนโยนกับผิวก็จริง แต่ว่ามีน้ำหอมนะ เพราะฉะนั้นใครที่แพ้น้ำหอมอาจจะต้อง test ก่อน 1 ขวดไซส์ที่หมองถืออยู่เนี้ยค่ะประมาณ 459 บาท
ตัวที่2นะคะเป็น Q Paste C Lab Tone Up Sunscreen เนาะตัวสูตรนะคะจะคล้ายกับ biore เลยคือเป็นแบบ physical ล้วนๆนะคะ แต่เนื้อเขาจะหนักกว่านิดนึง เหมาะกับคนที่อยาก tone up นะคะ ให้ผิวแบบสว่างขึ้น ในสูตรนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าจะใส่เป็น physical ล้วนๆนะคะ จะมี zinc oxide แล้วก็ไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็พลอยมองว่าอีกสูตรที่น่าสนใจนะคะเขามี 2 เทคโนโลยีที่ใส่เพิ่มเข้ามา ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Ronacare AP เนาะเป็นลิขสิทธิ์จากประเทศเยอรมัน ก็จะมาช่วยคุมมันชะลอริ้วรอยนะคะ ตัวที่2นะคะก็จะเป็น Aqua Protect เนาะก็จะเป็นเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มการปกป้องผิวที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ค่ากันแดด SPF เนี่ยอยู่บนผิวได้นานมากขึ้น นอกจากนี้นะคะก็จะมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้แล้วก็บิซาโบรอลนะคะที่ช่วยลดการอักเสบของผิว ที่สำคัญนะคะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองถึง 12 ชนิดเลย เนื้อครีมเขานะคะจะเป็นเนื้อครีมสีขาวค่อนข้างเข้มข้นเลย อาจจะใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงตอนแรกที่ลงไปเนี่ยมีการวอกมีเทานิดนึงแต่ทิ้งไว้สักพักเนี่ยก็กลืนไปกับผิวเนาะด้วยความที่พลอยบอกไปตอนแรกว่าเขาแบบเป็นเนื้อกันแดดที่เน้น tone up คนที่ผิวคล้ำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะต้องเป็นคนแบบผิวขาวหรือผิวเหลืองเนาะ
แต่อย่างของหม่องเองอะหม่องผิวแทนใช่ไหมทาตอนแรกก็แอบตกใจเหมือนกันว่ามันวอกหรือเปล่า ทิ้งไว้สักพักจะดีขึ้นคุณสำหรับคนผิวแทนแล้วไม่มั่นใจอะ test ก่อนได้นะ ถ้าเป็นแทนค่อนข้างเหลืองอะส่วนตัวมองว่าก็ยังรอด ตัวที่ 3 จะเป็นตัว Physiogel ที่อยู่ใน line Red Soothing นะคะ อันนี้ SPF 50บวก PA 3บวกนะคะ เป็นกันแดดสูตรอ่อนโยนแต่มองว่าเขายังมีความ strong อยู่นะ ฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยใช้เป็น Chemical Sunscreen แล้วก็ Physical Sunscreen รวมกันนะคะ ก็คือมีฟิลเตอร์ใส่มาจุกๆ 7 ตัว เนื้อกันแดดจะออกแนวสีขาวคุณเป็นเนื้อครีมข้นนะคะ เกลี่ยง่ายไม่วอกไม่เทาข้อดีก็คือกันรังสีได้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แล้วก็มี PA มาลดการระคายเคืองได้ แต่ 1 หลอดเนี่ยราคาก็แรงพอสมควรคุณ 40 มิลลิลิตรเนี่ยค่ะ 800 กว่าบาท ต่อมาก็จะเป็นครีมกันแดดสำหรับกลุ่มคนที่เป็นสิวคุณเราจะเห็นว่าแบบมีเถียงกันเยอะพอสมควรในออนไลน์ว่าคนเป็นสิวว่าตกลงใช้ครีมกันแดดดีหรือไม่ดี
จริงๆจำเป็นนะต้องใช้เลยนะคนเป็นสิวอะ
เพราะว่าคือลองนึกภาพตามนะเวลาที่เราไปเจอแดดเนี่ยผิวมันจะมีการอักเสบนะคะ จากการที่รังสี UV นี่แหละมากระตุ้นให้เกิดการอักเสบเพราะฉะนั้นยิ่งจะเป็นสิวได้ง่ายขึ้น การใช้ครีมกันแดดเนี่ยจะมาช่วยตรงนี้ได้นะแต่ต้องเลือกให้เหมาะ
ซึ่งวันนี้นะคะพลอยคัดไว้5ตัวที่คนเป็นสิวเนี่ยใช้ได้ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น La Roche-Posay Anthelios นะคะ เป็นของ Dry Touch คาดเขียวแบบนี้เนาะ โดยปกติอะค่ะกันแดดของ La Roche อะมันเนื้อจะหนึบหน่อย แต่สูตรเนี้ยแบบพลอยชอบมากเลยคือแบบซึมไวแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย
พี่ก็ชอบ เนื้อมันหนักก็จริงแต่มันซึมเร็ว
ใช่ สารกันแดดที่เขาใส่มาในสูตรนี้นะคะ มี 9 ตัวด้วยกันจุกๆเลยคุณนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีรากสกูตาเรียเนาะมาช่วยต้านการอักเสบของผิว ลดการระคายเคืองได้ ตัวเนื้อครีมนะคะ เป็นเจลครีมสีขาวขุ่นเนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ทาช่วงแรกๆค่ะอาจจะรู้สึกเหนียวนิดนึง แต่ทิ้งไว้สักพักนี่คือเซ็ตตัวดีเลย จากสูตรนะคะ คือครอบคลุมได้ทั้งรังสี UVA UVB แล้วก็อินฟราเรดแถมมีสารแอลิเซียมแล้วก็ zinc gluconate นะคะ มาช่วยคุมมันแล้วก็ต้านเชื้อสิวได้ อันนี้เลยราคาไซส์นี้นะคะ 50 ml นะคะ 1,300 บาท
ต่อมาจะเป็นอีกหนึ่งสูตรกันแดดที่ชอบคุณก็คือเวนิต้าสีส้มนะคะเป็นกันแดดสำหรับคนเป็นสิว คือกันแดดที่ออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิวแล้วใส่ตัว active ต้านเชื้อสิวเข้าไปโดยเฉพาะเราไม่ค่อยเจอในท้องตลาดนะแต่สูตรนี้เขาใส่มานะคะ สารกันแดดในสูตรใช้ทั้ง chemical แล้วก็ physical sunscreen รวมกัน 4 ตัวเลยคุณมีตัว tea tree oil ที่เป็น anti-bacteria ช่วยลดการเกิดสิวเนี่ยค่ะใส่มาด้วยนะคะ แล้วก็มี pyrifinyl zinc PCA ที่มาช่วยคุมความมันนะคะ เป็นสูตรที่ไม่มีน้ำหอมสีพาราเบนแอลกอฮอล์น้ำมันหรือว่าพวก mineral oil นะใครที่กังวลเรื่องการระคายเคืองหรือกลัวการอุดตันอันนี้มองว่า work แล้วก็แน่นอนเป็นกันแดดสำหรับคนเป็นสิวเพราะฉะนั้นเขาจะใส่สารที่ช่วยลดการระคายเคืองมาหลายตัวเลย เนื้อครีมสีขาวแต่บางเบาคุณทาแล้วมองว่าค่อนข้างซึมเร็วนะคะ เบาสบายผิวอะหน้าไม่วอกไม่ลอยค่ะ จุดเด่นก็คงอย่างที่บอกแหละว่านอกจากเป็นกันแดดที่ดีแล้วยังใส่สารที่ช่วยต้านเชื้อสิวมาเยอะ แล้วราคายังถือว่าดีงามเมื่อเทียบกับกันแดดที่เรารีวิวด้วยนะ400 กว่าบาทเอง
ตัวที่3นะคะเป็นครีมกันแดดของ New Formula คือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าพลอยแบบชอบมาก
ตัวนี้พี่ก็ชอบ
ใช่ตัวเนื้อเขาค่ะเกลี่ยง่ายเวอร์หน้าไม่แบบใช้แล้วหน้าไม่มันด้วยด้วยความที่พลอยเป็นคนผิวผสม ใช้แล้วคือแบบรอด เขาใช้สารกันแดดนะคะ ที่รวมทั้ง chemical แล้วก็ physical sunscreen ด้วยกัน 5 ตัว แถมตัวเด่นของเขานะคะ เขาชูนวัตกรรม Real SPF โดยการทำให้อนุภาคของสารกันแดดเนี่ยเล็กลงระดับ nanoparticle เนาะแล้วทำให้รังสี UV เนี่ยทะลุผ่านเข้าสู่ผิวได้น้อยลง สูตรนี้นะคะจะมีซิลิก้า zinc PCA แล้วก็ niacinamide มาช่วยคุมมัน ไม่มีน้ำหอมสีพาราเบนและก็น้ำมัน ตัวเนื้อครีมกันแดดเขานะคะ จะเป็นเนื้อน้ำนมสีขาวกลิ่นหอมอ่อนๆ เนื้อจะเหลวนิดนึง แต่เกลี่ยง่ายบางเบาแล้วก็สบายผิวด้วยนะ คือถ้าดูจากสูตรนะคะอาจจะมองว่าแบบไม่ได้เน้นมาแบบลดสิวโดยเฉพาะเนาะแต่เป็นสูตรที่บางเบาแล้วก็คุมมันได้ดี ก็จะมาช่วยลดโอกาสการเกิดสิวได้ ไซส์นี้นะคะ 750 บาท
อีกหนึ่งสูตรที่มองว่าถูกและดีก็คือกันแดดของ BK คุณเป็นสูตร Physical Sunscreen ล้วนนะ แต่ว่า add on พวกสารกลุ่ม Anti Bacteria ที่ลดโอกาสการเกิดสิวนะคะ รวมถึงพวกสารแบบคุมมันต่างๆมาด้วย ตัวฟิลเตอร์กันแดดที่ใช้ค่ะ เป็น Physical ล้วนอย่างที่บอกนะคะ ก็คือมี 2 ตัวไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ zinc oxide ค่ะ ใส่สารลดการอักเสบมาจะเป็นตัว Centella asiatica นะคะ สารสกัดจากใบบัวบกเนาะ แล้วก็มีโรสแมรี่ที่มาช่วยต้านเชื้อสิวได้อีกแรงหนึ่งไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนน้ำหอมสี mineral oil ก็ไม่มีค่ะ เนื้อครีมเหลวสีขาวเกลี่ยง่ายไม่มีกลิ่น ถึงเขาจะเป็น physical sunscreen ล้วนก็จริงคุณแต่ว่าเขาใช้แบบไซส์นาโนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่วอกไม่ลอยค่ะ คือหมองว่าข้อดีของการที่เป็น physical ก็คือพอเขาสะท้อนรังสี UV ออกจากผิวใช่ไหมมันก็จะช่วยลดการกักเก็บพวกความร้อนที่ผิว เพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวเนี่ยได้น้อยกว่าพวก chemical sunscreen ก็อ่อนโยนค่ะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวไซส์นี้ 25 กรัมคุณราคา 280 กว่าบาทเอง
ตัวที่ 5 นะคะ เป็นครีมกันแดดของฮิริวสกา คือโดยปกติอะเราใช้แต่แบบพวกเจลลดรอยสิว เจลลดสิวเนาะ พอเขามาทำครีมกันแดดอะค่ะก็น่าสนใจเลย ซึ่งสารกันแดดที่เขาใส่มานะคะ ก็จะรวม physical แล้วก็ chemical เนาะ7ตัวด้วยกัน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีsalicylic acid เนาะมาช่วยลดสิวอุดตัน แล้วก็zinc PCA มาช่วยคุมมัน แถมนะคะเขามีสารสกัดจากว่านหางจระเข้แล้วก็bisabolol นะคะมาช่วยลดการระคายเคือง แต่สูตรนี้เขามีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์เนาะ เนื้อกันแดดเขาเป็นสูตรน้ำนะคะ สีออกครีมขาวเกลี่ยง่าย เนื้อบางเบาพลอยมองว่าจุดเด่นของสูตรเนี้ยคือเขาใส่ BHA มาเป็น
ไม่ค่อยเจอเนอะ
ไม่ค่อยเจอนะตั้งแต่รีวิวมาสูตรที่เป็นลดสิวค่ะ ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ใส่ BHA แต่แบบมันติดอยู่นิดเดียวคือเขาใส่น้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ก็คือถ้าคนเป็นแบบผิว sensitive มากๆอ่ะอาจจะต้องแบบระวังหรือว่าอาจจะเลี่ยงไป ราคาไซส์นี้นะคะ 390 บาท
ต่อไปเป็นครีมกันแดดกลุ่มที่ 3 เป็นครีมกันแดดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้า แล้วก็อยากจะป้องกันการเกิดฝ้า วันนี้เรามัดรวมมาให้ 5 ตัวด้วยกันคุณเริ่มที่ตัวแรกจะเป็นตัว Bioderma Photoderm นะคะ สูตรนี้นะมันก็เคยรีวิวไปแล้ว เป็นเวชสำอางจากฝรั่งเศสใส่นวัตกรรมมาจุกๆเลยคุณนวัตกรรมเยอะมากจริงกันแดดสูตรนี้ มาดูที่สารกันแดดเขาก่อนคุณส่วนตัวฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยใส่มา 4 ตัวคุณแต่ว่าใช้ Tinosorb M ตัวหนึ่งซึ่งเป็น hybrid sunscreen ด้วยนะคะเขาเป็นสูตร Aqua Fluid ค่ะเนื้อสีขาวเหลวๆเกลี่ยสักพักก็กลืนไปกับผิว หลังใช้รู้สึกบางเบาคุณแล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบมันอย่างที่บอกว่าจุดเด่นเขาชูเรื่องเทคโนโลยี เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยคือตัว Cellular Bio Protection ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์เคลมว่าสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ลึกถึงระดับเซลล์ขวดนี้ 40 ml ค่ะคุณราคาเกือบพันนะ900 กว่าบาท
ตัวที่2สูตรนี้นะคะเป็นครีมกันแดดของอิงกุเนาะคุณน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างสูตรนี้นะคะเขาน่าสนใจตรงที่ใส่สารกันแดดนะคะเป็นฟิลเตอร์ใหม่ๆเข้ามาในสูตรด้วยซึ่งใส่มาทั้งหมด5ตัวด้วยกันตัวเนื้อครีมของเขานะคะจะมีลักษณะเหลวสีขาวทาแรกๆเนี่ยจะรู้สึกเหนียวนิดหน่อยแต่เกลี่ยไปสักพักนะคะก็กลืนไปกับผิวจุดเด่นของสูตรนี้นะคะเพราะว่าเขาเลือกใช้ตัว Liposhield HEV Melanin เนาะก็จะมาช่วยปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าแล้วก็มีตัวนวัตกรรมแคปซูลขนาดนาโนนะคะที่ช่วยห่อหุ้มตัวสารสกัดแบบบกอ่ะก็มาช่วยลดการอักเสบของผิวได้แรงไซส์นี้นะคะ490 บาทราคาแบบสมเหตุสมผล
ต่อไปจะเป็นครีมกันแดดหลอดสีฟ้านะคะของ Peopleware SPF ค่ะเป็นครีมกันแดดที่เนื้อบางเบามากอันนี้คือพลอยชอบใช่ไหม
ใช่แบบมันทาแล้วแบบแตกตัวเป็นน้ำ
แต่ก็เป็นน้ำอันนี้คือแบบดีค่ะต้องบอกว่าแบบเหมาะกับบ้านเราไม่เหนอะใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยฟิลเตอร์กันแดดก็ใส่มาจุกๆ6ตัวคุณแล้วที่สำคัญตัวฟิลเตอร์กันแดด6ตัวเนี่ยคือใส่มาครบเลยนะทั้ง Physical Chemical แล้วก็ Hybrid คือถ้าดูจากฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยกันแดดได้ strong เลยค่ะแถมคุณมี bakuchiol มี ectoin มี idebenone มี ferulic อย่างเงี้ยคุณมาช่วยต้านอนุมูลอิสระก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แบบเขาว่ากันว่าเจ๋งทั้งนั้นนะคะเนื้อครีมออกแนวสีเหลืองอ่อนๆนะคะทาแล้วชุ่มชื้นผิวดีค่ะเกลี่ยง่ายเป็นกันแดดที่แบบทำเนื้อได้ดีแล้วก็กันแดดได้ strong ค่อนข้างจะครอบคลุมได้แบบทุกคลื่นรังสีราคาเทียบกับฟิลเตอร์ที่ใส่ไม่น่าเกลียดนะ600 กว่าบาท
ตัวที่4นะคะ La Roche-Posay สูตรใหม่ UV Moon 400
กระแสมาแรงมากๆจริงๆสูตรนี้
เพิ่งเข้าไทยมาไม่นานนี้เองสารนางเอกของเขานะคะก็จะเป็น Nexery 400 ก็จะเป็น UV Filter เนี่ยค่ะที่มาช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดผิวแก่ก่อนวัยนะคะปกป้องครอบคลุมถึง Ultra Long UVA ช่วง 380-400 นาโนเมตรซึ่งมีงานวิจัยนะคะว่าสามารถปกป้องผิวลึกถึง DNA เลยใส่ UV Filter มาจุกๆ7ตัวด้วยกันแถมมีวิตามิน E นะคะมาช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ผิวเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะซึมไวอยู่
หลายคนที่เคยใช้ Anthelios ที่เป็น packaging เดียวกันเนี่ยค่ะแต่ว่าจะไม่ใช่ตัว UV Moon นะเป็นสูตรเก่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวเนื้อเขาเกลี่ยง่ายบางเบามาใช้สูตรเนี้ยจะมีความต่างกันนิดเดียวคุณก็คือสูตร UV Moon สูตรใหม่อ่ะมองทาเทียบกันเมื่อเช้าตัว UV Moon สูตรใหม่อ่ะเขาจะรู้สึกว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ที่แรงกว่าแล้วเนื้อก็จะมีความหนักหนึบกว่าน้อยหนึ่ง
ด้วยความที่เขาอาจจะใส่ UV filter มาเยอะด้วยมั้ง
ด้วยความที่แบบใช่ UV filter อาจจะเยอะนะคะแล้วก็ลองเสริมนิดนึงว่าช่วง Ultra Long UVA เนี่ยยังไม่มีแบรนด์ไหนที่เคลมว่าฟิลเตอร์ไหนทำได้นะแต่ตัว UV Moon เนี่ยสามารถปกป้องครอบคลุมได้ถึงช่วงนี้ได้
ราคาไซส์นี้นะคะ 1,450 บาท
ต่อไปเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อครีมกันแดดที่หมองชอบก็คือ Heliocare คุณวันนี้หยิบเอาเป็นสูตร 360 Fluid Cream หลอดนี้มานะคะหลายคนที่แบบเป็นแฟนครีมกันแดดของ Heliocare ก็รู้เนาะว่าเขาแบบทำการวิจัยร่วมกับ Harvard Medical School นะคะแล้วก็เป็นครีมกันแดดตัวดังมากๆเลยจากสเปน หลังๆจะมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการในประเทศไทยแล้วด้วยนะไม่ต้องหิ้วแหละใส่ฟิลเตอร์กันแดดมาจุกๆด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวคุณก็คือมีทั้ง Physical Chemical รวมกันเลยนะคะแต่ว่าไฮไลท์คือเขามี Fernblock Fernblock เนี่ยเป็นสารสกัดจากเฟิร์นสายพันธุ์พิเศษแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเฉพาะของเขาเนี่ยค่ะทำให้สามารถที่จะปกป้องผิวได้ลึกถึงระดับ DNA นะคะแล้วก็ปกป้อง IR รวมถึง blue light ได้ด้วยเนื้อเป็น fluid cream นะคะเหลวๆหน่อยสีเนื้อเกลี่ยง่ายพอทาแล้วก็รู้สึกว่าผิวฉ่ำ glow สว่างขึ้นมาระดับหนึ่งส่วนตัวมองว่าสูตรนี้ของ Heliocare เนี่ยทำเนื้อครีมได้ดีเมื่อเทียบกับสูตรอื่นในแบรนด์เดียวกันเพราะว่าปัญหาของ Heliocare ก็คือมีความเหนียวทายากรู้ว่ากันแดด strong แต่มันค่อนข้างใช้งานยากไซส์ที่หมองถึงนะคะราคา 1,400 กว่าบาท
มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ 4 นะคะ เป็นกลุ่มลดริ้วรอย ซึ่งเราหยิบมา 2 ตัวด้วยกันนะคะ สูตรแรกนะคะก็จะเป็นตัว Isdin เนาะเป็นสูตรที่น่าสนใจนะคะเขาเคลมว่าเป็นครีมกันแดดที่ช่วยซ่อมแซม DNA ได้ จากรังสี UVB แล้วก็ใส่สารบำรุงมาหลายตัวเลยค่ะ ซึ่งสารกันแดดที่เขาใช้นะคะ ก็จะมี 6 ตัวด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ ก็มีสารบำรุงมาอีกเพียบเลยค่ะ อย่างสารเปปไทด์ที่มาช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็มีโคคิวเทนวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e เนาะมาช่วยเป็นสาร antioxidant แล้วก็มีตัวไฮยานะคะ มาช่วยกักเก็บน้ำใต้ผิวหนัง เนื้อเซรั่มเป็นสีขาวนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนอะอย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรกนะคะ ว่าสูตรนี้เขาเด่นเรื่องเทคโนโลยี อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขามีเทคโนโลยี DNA Repairsome ที่มาช่วยซ่อมแซม DNA ที่โดนทำร้ายจากรังสี UVB ราคาแอบแรงนิดหน่อย 1,390 บาทค่ะ
แต่ก็จะพอๆกับพวก La Roche-Posay เนอะต่อไปสูตรสุดท้ายของกลุ่มนี้นะคะของคลิปนี้ด้วยนะก็คือตัว La Roche-Posay นะคะอันเนี้ยหน้าตาคล้ายกันมากเลย คือมองเผินๆมองหยิบผิดอะตอนที่วางไว้คือสีมันไปในโทนเดียวกันอะขาวทองเนอะมาที่ตัว La Roche-Posay สูตรนี้เป็นตัว Age Correct นะคะเอาใจคนวัย 35 แบบเรานะแล้วก็ใส่สารที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการลดริ้วรอยต้านอนุมูลอิสระมาจุกๆเยอะเหมือนกันมาดูตัวสารกันแดดก่อนนะคะใส่ฟิลเตอร์มาทั้งหมด5ตัวคุณแล้วก็จะมีพวกไฮยามี LHA มาด้วยนะคะที่มาทำหน้าที่ผลัดเซลล์เนาะคือ LHA เนี่ยผลัดเซลล์ไม่พอคุณลดการอุดตันได้แล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอิลาสตินได้ด้วยนะมีตัว Pre-resorcinol แล้วก็ niacinamide พวกนี้ค่ะมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสลดเมลานินจริงๆคุณสมบัติค่อนข้างครอบคลุมหลายอย่างเลยนะคือทั้งลด age spot ก็คือช่วยลดพวกจุดด่างดำต่างๆใช่ไหมคะรวมถึงช่วยในแง่ของริ้วรอยได้ด้วยนะคะตัวเนื้อครีมสีขาวขุ่นมีกลิ่นหอมทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะนี่ไม่วอกไม่ลอยอะค่ะหวังว่าจุดเด่นที่นอกจากสารสกัดที่ใช้เขามีเทคโนโลยีด้วยแหละเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Cell-Lock B3 เป็นการรวม4โมเลกุลที่มาช่วยในแง่ของการลดริ้วรอยราคาก็ตามสไตล์ La Roche-Posay นะกันแดดเขาพัน up อยู่แล้วค่ะไซส์นี้ 1,400 บาทจบไปแล้วคุณครีมกันแดดปังๆ15ตัวใครใช้ตัวไหนชอบตัวไหนหรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์มามอยกันนะคะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่าหมองแล้วก็น้องพลอยนะคะก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ในช่องGURUCHECKวันนี้ไปแล้ว
นี่ค่ะ